Warm ก่อน วันนี้วันเกิดนัทมีเรีย มีเรียเบเนเดตตี้วันเกิด วันเดียวกับแม่เลย6 กุมภาพันธ์ฮัลโหล warm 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 สวัสดี นัทมีเรีย Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday นัทมีเรีย Happy birthday to you.
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
6 กุมภาพันธ์นี่วันเกิดวันเดียวกับแม่วอดอเลยนะ
โอ้ยนี่ไม่อยากจะ happy birthday ให้คุณแม่ด้วยอ่ะแฮปคุณแม่ชื่ออะไร
แม่ดูอยู่ครับแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่แมวครับ
คุณแม่แมวเหรอคะ ขอให้คุณแม่แมวมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้6 กุมภาตั้งแต่เช้าทำอะไรบ้างเลย
ทำนู่นทำนี่สวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระนิดนึงไหว้คุณแม่ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะออกเสร็จจากวู้ดดี้เดี๋ยวก็ออกไปทำนู่นทำนี่ไปทำบุญปล่อยปลา
เมื่อกี้พูดถึงคุณแม่ทำให้นึกถึงเลยว่านี่ครบรอบ1
นิดนึง ค่ะ
เดือนแล้วใช่ไหมนะ
โดยประมาณค่ะใช่ใช่พรุ่งนี้ครบรอบ1 เดือน
ทุกเช้าก็ยังนึกถึงท่านถูกไหม
ใช่ทุกวันเลยค่ะคิดถึงทุกวันเลยเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่กับเราทุกวันเนาะเขาอยู่ในใจเราเสมออยู่แล้วอืม
น่ารักมากเลย
อุ้ยคุณมีของขวัญเหรอ
ที่ ส่งไหมที่ส่งมาเราลองแล้วนะ
อ๋อครีมมิเรียใช่ครีมของเราเอง
เราจะบอกเลยว่าเราดีใจที่มีกับเขาแล้วในที่สุด
วูดดี้เป็นคนหน้าผิวยังไงคะผิวของตัวเองเป็นคนผิวยังไง
แห้ง แห้ง
ผิวแห้งใช่ไหมแต่ผิวแห้งมันก็จะทำให้ชุ่มชื้นนะมันจะแบบรู้สึกว่ามันจะไม่มันเหนียวเหนอะหนะผู้ชายน่าจะชอบเพราะว่าผู้ชายก็จะไม่ชอบอะไรที่มันเยิ้ม
เราว่าของ ใช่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 ของแบบนี้มันจำเป็นแล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไงทุกปีอย่างเงี้ยแต่ของนั้นเนี่ยเพิ่งมาลองเมื่อวีคที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็จะบอกว่า
ๆอืม อืม อ่ะ ลองก่อนลองก่อน
ดีตรงที่อะไรรู้ป่ะพอเราเป็นเจ้าของธุรกิจของเราเองอ่ะเราสามารถที่จะคล้ายๆกับพูดได้เต็มปากเต็มคำ
อือหือ
เนาะแล้วยิ่งแบบ
ใช่ใช่
เราได้ทำวิจัยทำการลงลึกแล้วเนี่ยมันมีความสุขอ่ะ
ใช่ใช่คืออันนี้คือเป็นแบบของตัวเองจริงๆเลยนะแบบว่าลงทุนเองทำเองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีนะคืออาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหขายเยอะแยะเพราะเราไม่ได้ขายเป็นตัวแทนไงคะเราขายด้วยตัวเราเอง
อยากจะร้องเป็นเพลงได้ไหมพร้อม
เพลงอะไรอ่ะ
มีเรียครี เอชลับมีเรียครีใช้
ใช่ดี เช้าเย็นโอ้โหโอ้โห
เช้าเย็นฉันต้องใช้มีเรียครีม
อืม นี่
ราคาเท่าไร
ราคาไม่แพงแค่1,290จากราคา1,990ลดลงมาเหลือแค่1,290และตอนนี้มีอีก5 ซอง
โอ้
เอาไปลอง
เขาจะลองยังไงอ่ะคนที่อยากได้
เอาก็สั่งซื้อเลยค่ะ @myriaskin at ตัว at ข้างหน้าแล้วก็ myria skin เนี่ย
Add me your skin Add me your skin
skin skin แล้วก็ได้แบบทดลองไปอีก5ซองเอาไปลองเล่นๆขำๆไปต่างจังหวัดกุ๊บกิ๊บซองใช้ได้3วันนะ
ได้ของขวัญแล้วหรือยัง
ได้แล้วจะบอกว่าชอบมากปลาบปลื้ม
ยังไม่มีใครได้นะคุณคือคนแรกเพราะยังไม่วางขาย
นี่ อันนี้ คุณดูนะอันนี้คือแบบว่าไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องมีสีใส่เป็นเด็กเด็กเด็ก
ให้ทุกคนดู
nerd nerd ไง
ให้ทุกคนดูก่อนเลยนะว่าที่นัดใส่นี่มันพิเศษยังไงนะเพราะว่าปมที่มีคืออะไรป่ะคนเนี่ยตอนเนี้ยปวดตามากเพราะว่าจ้องมือถือตลอดเขาก็ต้องการอะไรที่มันบล็อกแบบ
เด็กเนิร์ดเนิร์ด อ่ะ
blue light ใช่ป่ะนี่ให้ดูคุณป๊อกกี้ครับ
อ่ะฮะ
นี่คือ blue light
โอ้ยังไงคะ
นี่นะ
นี่ก่อนแสง blue แสง blue แสง blue
นี่แสง blue แสง blue เห็นไหม ฮะแสงจะ blue นี้มันจะผ่านแว่นไปนะแต่พอเราใช้
blue light นะครับ ครับ ที่นัดใส่อยู่
ที่นะใส่อยู่ตอนนี้เลย
นี่
ดูนะ มันจะบล็อกแสง
ค่ะ
blue ไว้เห็นป่ะ
เห็นป่ะ
เออใช่มันไม่มีแสงเข้ามาแล้วอ่ะ
ไม่ครับ ว้าว
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะเดี๋ยวก่อนขอบอกว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับคุณ ก็คือมันจะเปลี่ยนสีกับค่า UV
อ่า อ๋อ
พอออกไปเจอแดดปุ๊บใช่ป่ะ พอออกไปเจอแดดปุ๊บนะ
อ่า สีของเลนส์ก็จะเปลี่ยนไปตามค่าของแสงแดดหรือว่าแสง outdoor indoor
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ตอนนี้คนคิดมากนะว่ากันแสง
อืม
blue light เราก็เลยเอามาเป็น 2 in 1 เปลี่ยนสีได้ด้วยกับแสงแดด
อ๋อ โอ้เลิศ
แล้วก็ฉาบตาม blue light
ใส่วันนี้เป็นวันประเดิมวันแรกวันเกิดของดิฉันและของคุณอันนี้ด้วยวันเกิดเราต้องเกิดเลยค่ะ เกิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะขอมอบความสุขทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีให้กับคนที่เกิดในวันนี้นะคะและคนที่เกิดในเดือนนี้ทุกๆคน
6 กุมภาพันธ์
รักวูดดี้นะ
Happy Birthday ครั้งนะครับนัท
ค่ะ
ดีใจที่เราเป็นเพื่อนกันมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วและเราก็จะ
ค่ะ หลายปีแล้ว
เป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอเลยนะครับ
ค่ะ
เราต้องเจอกันสักตั้งนะ Thank you นะครับ
ชอบมากชอบมากค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย